อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ อัปเดตใหญ่นะคะ สิ้นปี นะคะ เดือนธันวาก็ เก่งกันยันสิ้นปีไปเลยนะคะ เลยมีกับตัวละครที่ทุกคนรอคอย แล้วก็เดาๆกันมาตั้งแต่กลางปีแล้วว่าอาจจะมาเดือนธันวา ก็มาเดือนธันวาจริงๆนะคะ กับ ยายเอลลินนะคะ แมงกะพรุนสาวตัว top tier หนึ่งล้มละลายนะคะ ตัวแม่เหล็กไฟฟ้าโอลิมปิกเนาะเออ แล้วก็อัญเชิญแมงกะพรุนและพื้นที่ฝันร้ายนะคะเรื่องนี้ สายดักจกตัง ดูดนะคะ ประมาณนั้น เอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายก็เอาไว้กันตัวเองนะคะเออประมาณนี้แหละ สวยอ่ะแวะไปดู skill นิดหน่อยนะคะ skill ก็ไม่ได้โดนตัดอะไรแต่ว่าโดนสลับนะคะ ซึ่งเป็นการสลับที่ใหญ่อยู่นะไม่มี ก็แอบแรงนิดหน่อยนะคะ กดใหญ่กดใหญ่ ก่อนนะ เออ ก็เป็นวิ่งนะคะ เริ่ม turn เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิ่งแปดช่องเนาะถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดในสายแม่เหล็กเลยมั้ง แล้วก็ไม่แสดงผลบวกอีกสิบด้วยนะคะ แล้วก็มีโอลิมปิกเก้าสิบ อันนี้ก็เยอะอยู่นะ อันนี้น่าจะรู้ดีนะคะ ก็หน้าหลังสี่ช่องเนาะ แล้วก็จะมีตกพื้นที่ใดก็ได้ของเรานะคะ แปดสิบห้าแมงกะพรุนนะ แล้วก็มีแปนสามหลังในตัวด้วย ห้าสิบ ไม่แสดงผล ยี่สิบ มีฝันร้าย เจ็ดสิบห้า นะคะ อันนี้ที่ได้จริงๆมันต้องเป็น costume แต่ว่ามันสลับไปกับอ่าสร้างโล่ทอง เอาโล่ทองมาใส่ดีสักกว่า แต่ว่าโล่ทองถ้าใส่ในตัวมันจะเริ่ม ห้าสิบห้า นะ ไม่แสดงผลบวก สิบห้า ละมั้ง มันไปอยู่ในคอร์สกลายเป็นเริ่ม หกสิบ แต่ไม่บวกเพิ่มซะงั้นนะคะ อืม ก็เสียอย่างดีอย่างมั้ง ตั้งต้นเยอะแต่ไม่บวกเพิ่ม แต่ถ้าอยู่ในนี้ก็ตั้งต้นน้อยแต่บวกเพิ่มประมาณนั้น อ่ะความพิเศษนะแมงกะพรุน แมงกะพรุนอัญเชิญได้ห้าตัวนะคะ ถ้าใครโดนแมงกะพรุนจะหยุดอยู่พื้นที่ก่อนหน้าก็คล้ายๆกับ อ่าพื้นที่หัตถเทพนะคะ มันมีเสาบังอะถ้าเราไปดงเราก็จะตกอะไรประมาณนั้นนะคะ เอาไปดักได้นะคะอืม แล้วก็ ถ้าเผชิญหน้ากับแมงกะพรุนแป๊บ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  ถ้าแมงกะพรุนมันระเบิดอะนะ เวลาใครไปชนมันอะนะ มันจะขโมย marble ด้วยนะคะ ภายในแถวนะ สามารถขโมยเป็นแนวแบบแถว L แถวตัว L ได้นะทุกคน มันขโมยสองแถวได้คือต้องวางที่มุมนะ แล้วก็เดินชนมันก็จะ มันก็จะช็อตสองแถวนะคะ มันเป็นเทคนิคนะ ก็ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ชนตัวเองนะคะ <laughs> เออ เรื่องนี้ เพราะว่าเอาไว้ชนแล้วก็เอาไว้หยุดที่เมืองตัวเองแล้วก็ลงปุ๊บดูดโอลิมปิกอะไรประมาณนั้นแล้วก็แบบเชิญนู่นนี่นั่นไปก็ตามนั้นแหละนะคะก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเซิร์ฟเก่าแต่ว่าเห็นเขาเล่นประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละใหญ่เอลลินนะจ๊ะ ก็ หาอะไรอ่ะ หาอะไรบ้าง หาห้าชิ้นเหมือนเดิมนะคะ ตุ๊กตาแมงกะพรุน A บวกห้า อ๋อหา A บวกห้าอืม แล้วก็มีแบบสองแพ็คนะคะมีแพ็คแบบสองร้อยแล้วก็แพ็คแบบซูเปอร์ห้าร้อยด้วยนะคะห้าร้อยจะเปอร์เซ็นต์ดีกว่าคิดว่าอาจจะต้องกดห้าร้อยนะคะเพราะว่า A บวกได้ หนึ่งจุดแปด เนาะปกติก็จะเป็น ศูนย์จุดหก นะ อ่ะมาดูแม้ว่าเราจะเสียเท่าไหร่มีทั้งหมด เจ็ดหมื่นแปดพัน เนาะ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่นับแล้วกันเพราะเราจะกดห้าร้อย มาดูว่าจะเสียเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเสียเยอะมากยายผีเสื้อสมุทรก็เสียไปเยอะนะทุกคนเท่าไหร่นะรอบนั้นจำไม่ได้แล้วยายผีเสื้อเอออ่ะมาลุ้นกันว่า นางเอลลินจะเสียเท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่แล้วนะ ไอ้มาแล้วหนึ่งชิ้นขาดอีกเก้านะทุกคน อ่ะโอเคอันนี้หนึ่งนะขาดอีกสี่ อุ้ย double ได้ละอันนี้แหละอันนี้สองสองเออ อ่ะสาม ร้อย อ่ะอันนี้สามเนาะเหลืออีกสอง สี่ ครบยังเฮ้ไหม เร็วนะห้าร้อย อ่ะสี่ โอ้หก อ่ะครบละอันนี้ อ่ะมาละเหลืออีกสามใบเนาะ เอ้ยอีกสองใบ มาเถอะเอ้ยมาแล้วทุกคนเหลือใบสุดท้ายเท่านั้นเรื่องนี้ มาเถอะสุดท้ายละ เออมาแล้ว โอ้ยมาพอยินนี่ด้วยสว่าห้าร้อยห้าร้อยก็คุ้มดีมันก็ชอบมันก็มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเรื่องดีกับสองร้อยมันก็ต่างอยู่ชอบว่ามันเปอร์เซ็นต์ออกดีกว่าหรือเปล่ามันไม่ต้องไปลุ้น ไปถึงว่าไปถึงว่างบที่เสียมันก็ ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่หรือเปล่ามั้ง อันเรียบร้อยนะคะกับเอลริน แม่แมงกับคุณสาวพร้อมกับไก่ร้องเออไปแล้วหนึ่งแมตช์ตำนานแปดเก้าเก้าก็พอเพราะเรามันหนุ่มจนนะสิเรื่องนี้ เดี๋ยวไปลองเล่นดูว่าจะยังไงนะคะปิดวันนี้นะคะรับ หนึ่งพัน เทสด้วยนะคะแล้วเออ ก็คืนทุนสรุปเสียไปทั้งหมด สองหมื่นหกพัน เพชรนะคะได้คืนมา หนึ่งพัน เพชรเสียไป สองหมื่นห้าพัน อ่ะถือว่าเลขกลมๆได้อยู่นะคะ กดห้าร้อยแพ็คห้าร้อยก็ออกดีนะทุกคน เออมันไม่ต้องไปกด เยอะแบบสองร้อยกดจนตาแหกนะก็ ช่วงงบมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เนี่ยกดห้าร้อยเสีย สองหมื่นหกพัน ไปกดสองร้อยก็น่าจะเสียประมาณ สองหมื่น อัพเท่าเท่ากันนะคะฉันว่าก็กดอันนี้ไปเลยนะสำหรับเอลลี่นะเดี๋ยวไปลองเล่นดูว่าแมงกะพรุนสาวจะยังไงไอ้ล้มละลายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ติดเล่นอ่า เล่นวิก <laughs> เล่นวิกก็ขี้เกียจเกียจอีกอะไรรองเท้ายูนิคอร์นกันซีนเกินใครๆก็ใส่รองเท้ายูนิคอร์นงงมากขังวิกฉันแมงกะพรุนมันอะไรนะอีผีเสื้อสมุทรมันไปมันรอดแล้วล่ะเรื่องนี้ชีวิตนี้ต้องผ่านแบบ feel แอบล้มบ้างวิกบ้างไอ้ ไอ้ผีเสื้อนะ อืมเหนื่อยอะแต่ว่าเราดูว่าเอลลี่จะทำให้เซิร์ฟไทยปั่นป่วนแค่ไหนนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ให้ทำก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะสำหรับเอลลินนะคะเดี๋ยวไปเจอกับตัวใหม่ patch นะตัวต่อไปคือตัวอะไรนะจำไม่ได้เสียดาวป่ะหรือตัวอะไรนะ โอ้รอดูนะคะโอเคไปละบ๊ายบายใครทำก็โชคดีนะคะอันยอง